นาโปลีแถลงการคลิป TikTok ไม่มีเจตนาล้อเลียน โอซิมเฮน เกมกัลโช่เซเรียอาที่นาโปลีเสมอกับโบโลญญา ศูนย์ต่อศูนย์ โอซิมเฮนมีปากเสียงกับรูดี้กาเซีย กุนซือผู้เปลี่ยนตัวเขาออกจากสนาม ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ยืนยันเคลียร์ใจกันแล้ว โดยแข้งไนจีเรียยอมขอโทษ เมื่อ TikTok ทางการนาโปลีโพสต์วิดีโอล้อเลียนโอซิมเฮนขณะฟ้องเอาจุดโทษแล้วสังหารหลุดกรอบ นอกจากนี้ยังปรากฏอีกหนึ่งคลิปจากนาโปลี ซึ่งเปรียบเทียบแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีเป็นลูกมะพร้าว ก่อนที่ทั้งสองวิดีโอจะถูกลบออกไป ล่าสุดนาโปลีได้ออกแถลงการณ์ชี้แจงเกี่ยวกับคลิปที่ปรากฏออกมายืนยันว่าโอซิมเฮนเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสร และไม่มีเจตนาล้อเลียนแต่อย่างใด สโมสรนาโปลีต้องการหลีกเลี่ยงการแสวงหาผลประโยชน์จากประเด็นนี้ จึงขอยืนยันว่าเราไม่เคยต้องการทำร้ายหรือล้อเลียนวิกเตอร์โอซิมเฮน ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสร นาโปลีแถลงการณ์มันพิสูจน์ได้เห็นมาแล้วเมื่อตอนซัมเมอร์ที่สโมสรปฏิเสธอย่างหนัก ทุกข้อเสนอเกี่ยวกับการย้ายค้าแข้งต่างประเทศ โซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะ TikTok มักถูกสื่อสารออกมาด้วยภาษาที่เบาสมองและความคิดสร้างสรรค์ ดังเช่นโอซิมเฮนที่เป็นตัวเอก ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมิ่นหรือเยาะเย้ยอะไรเลย ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตาม ถ้าหากวิกเตอร์ขุ่นข้องหมองใจ อยากให้รู้ว่าสโมสรไม่ได้มีเจตนาที่จะทำอย่างนั้น ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว True for You ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ